มาแล้วครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าไร้สาย masaru ผลิตจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นไขควงกระแทกไร้สายนะครับ ปรับความเร็วรอบได้ถึง 4 ระดับนะครับผม แรงบิดสูงถึง 230 นิวตันเมตรเลยนะครับ ความเร็วรอบ 3,600 รอบต่อนาที ความเร็วการกระแทก 3,900 รอบต่อนาทีครับ ขนาดหัวจับดอก1/4ต้องเป็นหัวหกเหลี่ยมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้รุ่น scdi-155 เดี๋ยวมาแกะดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยนะครับผมแกะออกมานะครับผมก็จะมีหูจับ2หูนะครับหิ้วได้2แบบแบบนี้นะครับผม อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับ ใบรับประกัน 1 ปีนะครับ มีตัวเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ ที่ชาร์จแบตนะครับผม แล้วก็มีหัวที่แถมมาให้นะครับ มีบล็อกนะครับ มีดอกสว่านนะครับ แล้วก็มีดอกไขควงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาขนาด 20 โวลต์นะครับผม ลองฟังเสียงตัวเครื่องดูนะครับ และตรงสวิตช์กดนี้สามารถกดเร่งความเร็วรอบได้นะครับ และตัวมอเตอร์จะเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านนะครับผม แล้วก็จะมีไฟ LED ตรงด้านหน้านะครับ ตรงนี้ไฟใหญ่มากครับ ส่องสว่างมากเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับความเร็วรอบนะครับ ตัวปุ่มสีแดงด้านซ้ายมือนะครับ จะปรับความเร็วรอบระดับได้ 4 ระดับนะครับผม ส่วนปุ่มสีแดงด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นปุ่มของการขันน็อตสกรูนะครับ หรือว่าเจาะนะครับผมก็ปรับได้ 3 แบบนะครับผม ถ้าเรากดสวิตช์ไปที่ขันออกนะครับ ตัวโหมดเครื่องตัวนี้ก็จะปรับไปที่ตัว A นะครับผมก็จะ เป็นโหมดกันน็อตตกนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาทดลอง ยิงน็อตสกรูที่มีความยาว 4 นิ้วนะครับผมก็ใส่บล็อก 8 มิลนะครับ นี่ครับต้องบอกว่า แรงเครื่องนะครับใช้ได้เลยนะครับผมก็ปรับไปที่ความเร็วรอบสูงเลยนะครับ เป็นโหมดกระแทกลงไปนะครับ แบบนี้ ขันเข้าขันออกได้แบบสะดวกสบายนะครับ นี่ครับตัวนี้น็อต 4 นิ้วนะครับ แล้วก็ไม้ที่ยิงเนี่ยแข็งมากครับ ลองเจาะไม้ดูบ้างนะครับ ตัวดอกสว่านนะครับผม นี่นะครับก็ นำมาเจาะไม้ได้นะครับผม ส่วนหัวจับดอกเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปเขาจะล็อกดอกอัตโนมัติครับ ให้เราดันหัวไปด้านหน้าแล้วดึงดอกออกได้เลยครับ ก็มาทดลองเจาะเหล็กกันบ้างนะครับ เจาะเหล็กนะครับผมก็จะปรับความเร็วรอบไปที่รอบสูงนะครับ ก็จะเจาะง่ายนะครับผมก็เจาะเหล็กได้แบบ สบายๆนะครับผมมาลองยิงน็อตสกรูดูบ้างนะครับผม อันนี้ก็ลองในที่มืดนะครับ จะเห็นว่าไฟ LED ส่องสว่างมากเลยนะครับผม นี่ครับก็ขันเข้าขันออกได้นะครับผมแรงบิดสูงมากครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมก็จะปรับมาที่โหมดกันน็อตตกนะครับผมเวลาเราขันออกเนี่ยเขาก็จะมีโหมดกันน็อตตกไว้ให้นะครับผมก็คือความเร็วรอบเขาจะต่ำลงทันทีนะครับน็อตที่เรา ยิงออกมาเนี่ยจะไม่ตกนะครับผมไขควงกระแทกไร้สายตัวนี้ก็เหมาะมากเลยครับสำหรับงานช่างงาน DIY ต่างๆนะครับผมใครชอบแบรนด์ masaru ผลิตจากญี่ปุ่นลองซื้อไปใช้งานดูครับแล้วจะถูกใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ